เราจะเดินหน้าจุดยืนสำคัญที่ขอประกาศวันนี้ จุดยืนสำคัญที่ว่าก็คือจุดยืนในการที่เราจะให้สัญญาประชาคมกับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและคนไทยทั้งประเทศ เราจะเดินหน้ายุทธศาสตร์สี่ทำสามไม่ ถ้าประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาล สี่ที่ประชาธิปัตย์จะต้องทำ แน่นอนคือหนึ่ง ประชาธิปัตย์จะทำประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนครับต่อไป ประชาธิปัตย์พร้อมสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้นเพื่อเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบเพราะถ้าครึ่งใบก็กระท่อนกระแท่นต่อแรงเสียดทานไม่จบสิ้นอยู่เหมือนอย่างทุกวันนี้ ประชาธิปไตยเต็มใบจึงเป็นทางรอดแต่การแก้รัฐธรรมนูญไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยเต็มใบต้องมีเงื่อนไข คือต้องไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสองว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ สอง คนเป็นนายกรัฐมนตรีเที่ยวหน้าต้องมีเงื่อนไขสองข้อ ข้อหนึ่งนอกจากต้องได้รับเสียงข้างมาก ชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภารวมกันคือได้เสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจากเจ็ดร้อยสิบเสียงแล้ว จะต้องมีข้อสองกำกับด้วยข้อเดียวไม่พอ ข้อสองที่ว่าก็คือ ต้อง ข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนด้วยครับ เพื่อให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ มีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเพราะถ้าได้เป็นนายกในที่ประชุมสองสภาแต่มามีเสียงน้อยในสภาผู้แทนก็กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยสุดท้ายบริหารไม่ถึงสองยกจอดครับ ประเทศก็จะไปไม่รอดเพราะฉะนั้นสองข้อนี้ต้องไปด้วยกัน และข้อสามที่ขอกราบเรียนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ด้วยประสบการณ์นิติบัญญัติ สิบเอ็ด สมัย เป็นมาทั้งประธานวิปรัฐบาลเป็นมาทั้งประธานวิปฝ่ายค้านและประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกตั้งแต่อายุ สามสิบหก เป็นมาแล้วทั้งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยเกษตรรัฐมนตรีกีฬารัฐมนตรีท่องเที่ยวรัฐมนตรี นักนายกรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีพาณิชย์และก็รองนายกรัฐมนตรี ผมพร้อมที่จะเป็นผู้นำประเทศในระบบรัฐสภา พร้อมที่จะใช้เวทีสภาเป็นเวทีแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และไม่หนีสภา และพร้อมที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนประชาธิปไตยรัฐสภาเต็มใบต่อไปถ้าได้มีโอกาสเป็นผู้นำประเทศครับ สอง นอกจากต้องทำประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้เข้มแข็งแล้วเราจะต้องเดินหน้าประชาธิปไตยสุจริตหรือประชาธิปไตยไม่โกงครับพี่น้องครับ เราไม่เอาการซื้อสิทธิ์ขายเสียง การประมูลตัวผู้แทนราษฎรเพราะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการประมูลตัวผู้แทนราษฎรนำมาซึ่งการลงทุนมหาศาลไปมีอำนาจเมื่อไหร่ก็จะกลับมาถอนทุนคืนคือการทุจริตคอร์รัปชัน และการคอร์รัปชันไม่ได้เป็นภัยแต่ใครคนใดคนหนึ่งเป็นภัยกับคนไทยทั้งประเทศและเป็นภัยทั้งประชาธิปไตยและประเทศไทยของเราด้วย ถ้ามีคอร์รัปชันสำหรับคนไทย งบประมาณสร้างสะพานพันสะพานจะเหลือหกร้อยสะพาน คอร์รัปชันไปสี่ร้อย ถนนหมื่นกิโลเมตรจะเหลือ เจ็ดพัน กิโลเมตร โรงพยาบาลหมื่นแห่งจะเหลือ เจ็ดพัน แห่งโรงเรียน สองหมื่น โรงจะเหลือ หมื่นสี่พัน โรง นี่คือผลกระทบจากการทุจริตคอร์รัปชันที่เกิดกับประชาชนโดยตรง และที่เกิดกับประเทศถ้าประเทศไทยคอร์รัปชันมีดัชนีคอร์รัปชันสูงนักลงทุนก็จะไม่มาลงทุนในประเทศเพราะเขาเพิ่มต้นทุนต้องมีเงินใต้โต๊ะเป็นทุนในการที่เขามาลงอีกเขาไปลงประเทศที่ซื่อสัตย์สุจริตดีกว่าไม่มีต้นทุนเรื่องเงินใต้โต๊ะทำกำไรได้มากกว่านี่คือผลร้ายที่จะเกิดขึ้นกับการทุจริตคอร์รัปชันและสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ที่เราจะต้องขับเคลื่อนประชาธิปไตยสุจริต ที่สำคัญ คดีสุจริตคดีทุจริตคอร์รัปชันต้องไม่มีอายุความต่อไปไม่แก้ไขเรื่องนี้ครับ คดีทุจริตคอร์รัปชันต้องไม่ไปลดโทษเหมือนกับคดีทั่วไปติดคุกไม่กี่ปีออกมายืนยิ้มเยาะเย้ยคนไทยทั้งประเทศ คดีทุจริต ติดคุกที่บ้านได้ประชาธิปัตย์ไม่เอาครับพี่น้องครับ ประชาธิปไตยไม่โกงจึงเป็นเรื่องจำเป็น พรรคไหนโกง พรรคไหนทุจริตพี่น้องต้องจำไว้และต้องไม่เลือกกลับเข้ามามีอำนาจเพื่อกลับมาโกงเราอีกครับพี่น้อง และข้อสามที่เราจะทำก็คือเราจะทำประชาธิปไตยท้องอิ่ม ประชาธิปัตย์เป็นพรรคเดียวที่มีนโยบายชัดเจนว่าเราจะทำให้คนไทยทั้งประเทศอิ่มท้องได้อย่างไร ด้วยการประกันรายได้คนไทยและประกันรายได้ประเทศ หลายพรรคถูกวิพากษ์วิจารณ์คิดแต่จะใช้เงิน คิดแต่จะแจกเงินแต่ประชาธิปัตย์ไม่แจกครับ ประชาธิปัตย์เป็นพรรคหนึ่งในไม่กี่พรรคที่คิดจะสร้างเงินและหาเงินให้กับประเทศ ด้วยการส่งออกหารายได้เข้าประเทศนายจุรินทร์ทำให้เห็นแล้ว และด้วยการท่องเที่ยวนายจุรินทร์เคยเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวมา Amazing Thailand ยุคแรกๆคนทำยืนอยู่ตรงนี้ครับที่ทำเงินให้ประเทศมหาศาลจนถึงวันนี้ กลายเป็น Amazing Thailand New Chapter ที่ยังใช้อยู่จนวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าประชาธิปัตย์ตั้งรัฐบาลได้เราจะประกันรายได้ประเทศด้วยการท่องเที่ยวและการส่งออกที่ได้ทำให้เห็นมาแล้ว พี่น้องครับข้อสี่ที่เราจะทำ เราจะจัดการ กับปัญหายาเสพติดที่คุกคามสังคมไทยทั้งประเทศและคุกคามชุมชนพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครอยู่วันนี้ให้สิ้นซากโดยเร็วที่สุด ด้วยยุทธศาสตร์ตาต่อตาฟันต่อฟัน กัญชา ประชาธิปัตย์สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์แต่ประชาธิปัตย์ไม่เอากัญชาเสรีครับพี่น้องครับ นี่คือสี่ธรรมของประชาธิปัตย์และสามไม่สั้นๆที่ขอประกาศตรงนี้ว่าประชาธิปัตย์ไม่เอา หนึ่งประชาธิปัตย์ไม่เลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ สองประชาธิปัตย์ไม่เอา ยาเสพติดครับ และสามประชาธิปัตย์ไม่เอาทุจริตคอร์รัปชันครับพี่น้องครับ ผมพูดมาทั้งหมดนี้ เพื่อที่จะสรุป ความกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศและชาวกรุงเทพมหานครครับ ว่าขอให้พี่น้อง ได้ มาจับมือร่วมกันกับพรรคประชาธิปัตย์ เดินหน้า นโยบาย สี่ทำสามไม่ ไปด้วยกันกับเรา ด้วยวิถีประชาธิปไตยไม่โกง เพื่อให้พวกเราทั้งชาวประชาธิปัตย์และพี่น้องคนไทยทุกคน ร่วมกันพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่าอย่างยั่งยืนต่อไป ขอให้พี่น้องหนักแน่นมั่นคง กับสิ่งที่เราจะทำดีให้กับประเทศต่อไป